โหลพี่ถ้าเราชนะมีรางวัลโมคิวของแก๊งตอนนี้ไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวไม่ชุบ
คิวไม่เอา support ทำ
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวไม่ชุบ
โอเคโอเคโอเคต้อง
เอามด
ไม่ถ้าถ้าถ้าเยอะเกินก็ย้ายบ้าน
ต้องลงแล้วป่ะ
ย้ายบ้านได้
ต้องลงแล้วป่ะสามจะหาสามห้าแล้วอะ
มามาลงมา
เดี๋ยวมัน
เฮ้ยต้องมีดิต้องมีดิ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว
มามาทุกคนมาทุกคนมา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 
เดี๋ยวติดเล่นเดี๋ยวติดเล่น
เฮ้ยมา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 เพื่อนมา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  โอ้บดีเฮียอย่างกากไอสัตว์แก๊งกากไอเฮียไอควย
โหลลองกดวอลพูดหน่อยดิ
อะไรวะ
โอเคโอเค
โนเนตโนเนต
ซ่อนซ่อนไว้
ก้อนไหนวะพี่
วิ่งวิ่งซ้ายวิ่งขวาได้เลยนะแฟงแต่แต่มึงอย่ายื้อนานนะถ้าเปิดก็เปิดเลยแบบเมื่อกี้เลยนะโอเคปะ
ได้ได้
อย่าอย่าวิ่งซ้ายวิ่งขวาแบบอย่าอย่าพาเพื่อนวิ่งนานนะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนมันจะตามตามหลังมึงเป็นกระดานแล้วสุดท้ายมันจะโดนตีเรียงตีคนเว้ย มึงมึงวิ่งชนได้เลย
แป๊บนึงนะไอเนิร์ดแคสเหรอ
เปิดเลยสไตล์ละสไตล์เราอะ
สไตล์ฉันสไตล์ฉัน
ไอเนิร์ดแคสเหรอบอกกูที
รอได้พี่
แต่ว่าต้องเล่นเลยว่าถ้ามันประกาศก็เดี๋ยว
รถทันปะ
ที่หลังก็ได้
รอมันดันอะ
รอมันดันรอมันดัน
เอ๊ะ
แต่แต่ไม่ไม่เอามันรอรอมันดันสุดเลยถ้าถ้าถ้ารอดัน
ใช่ เนี่ยถ้าถ้ามาเลยถ้ามาเลยไอ้สีแดงนี่มาเราต้องเราต้องวิ่งขึ้นหน้าได้แล้วนะ
มึงมึงมายืนหน้ารถเลยดิ
มามายืนหน้ารถดิมายืนหน้ารถดิมายืนหน้ารถดิมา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  สัตว์เอาดิตบมาดิสัตว์ตบมาดิเหี้ยโคตรกากเหี้ยแกงกากไอ้สัตว์
เริ่มมานะเริ่มมานะเริ่มมานะ
ประกาศเริ่มแล้ว
ยินเฉยยินเฉย
เชิงเลยเชิงรอเชิงรอ
เชิงรอเชิงรอชิวๆเชิงรอชิว
เดี๋ยวแม่งวิ่งใส่อ่ะ
มึงทำไม่เหมือนมึงพร้อมอ่ะ
โดดโดดโดดเอาโดดเลย
แม่มัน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 ก็รอมันก็รอให้เราบุกไปเหมือนกัน
รอก็รอไม่เป็นไรรอเนื้อเหมือน
เฮ้ยพี่แบงค์แคนหรือเปล่านี่พี่
เฮ้ยพี่แบงค์ก็ขายว่ะ
โอ้แล้วแม่ง
โอ้แม่งแม่งพุ่งมาเลย
มาดิมา
คอมมึงทำมาจริงไหมเนี่ย
ๆมาชิวๆเพื่อนชิวๆไม่มีไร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 เพื่อนไอ้สัตว์
เราหายสองนะ
เข้ามายังไงก็ทันพี่เข้ามายังไงก็ทันเลย
เข้ามาก็ทันประเทศมันโหลดไว้
ยังไงก็ทันยังไง
ประเทศหลุดไว้
รอได้ถ้ามันไม่เข้าตอนนี้มันก็ถือว่ามันเสียฟรี
รอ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 เลย
เราไม่ต้องรีบก็ได้ลิงรอ
เฮ้ยพี่เนิร์ด
เนี่ยเดินมาแล้วเนี่ย
สวยเดี๋ยวแม่งวิ่งมาแน่ นี่ไง
รอมึงใจเย็นแฟงมึงไม่ต้องสนใจมาดิ
เชฟ
ฝั่งหน้ามันเล่นแผนกระจายเราสติ๊กไว้ตรงกลางอย่างเดียวเน้นเน้นให้คนเปิดเราไม่จำเป็นต้องเปิดเราไม่จำเป็นต้องเปิดกันทั้งหมดโอเคปะทุกคน
ใช่
ใช่ถ้ายิงรอก็ยิงรอไอ้
กักกักขวาหลังก็ได้พี่เป๊ป
ได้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 
เตรียมเตรียมทุกคนเตรียมเตรียมขึ้นหน้าหน่อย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  เตรียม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  มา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 
เว้ยตัวแยกเว้ย
มีแยกซ้ายสามตัว
ชนชนขวาชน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 ขวาเลยชนชนชนมาด้วยชนมาด้วยชนมาดูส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 มาเพื่อนดูสมาดูสมาใครดูสมา ข้าได้มือสมาข้าได้มือสมามึงชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยมึงขอไฟด้วยมึงขอไฟด้วยมึงกลางไฟมึงขอไฟด้วยมึงอย่าเสียงเงียบ เสียงอย่าดับเสียงอย่าดับ เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะตรงกลางมึงไปหาเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยตรงกลางมึงไปเล่นตรงกลางรีบกลับไปเล่นกลับรีบกลับไปเล่นตรงกลางรีบกลับไปเล่นตรงกลาง รีบกลับไปเล่น
ไอ้ที่นี่อีโก้ไม่เอาเพื่อนเลยเฮียโง่ ตายสัตว์
เอาดิ ไอตัวนี้ความแรง โอ้ยเฮียโดนตรงนู้นโดนว่ะ
มึงกลับเล่นตรงกลางหน่อยเล่นตรงกลางหน่อยเล่นตรงกลางมาหน่อยเพื่อนเล่นตรงกลางหน่อยเล่นตรงกลางหน่อย
บอกเพื่อนรีวอร์ดได้ไหมพี่
มึงเอาศพไก่เยอะมึงเอาศพไก่เยอะเพื่อนไหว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 
มันเอาเพื่อนไปหนองฟานเลยเดี๋ยวผมวิวาศพให้นะ ขวาขวามือไกลๆศพหนึ่งสเตเดียม
ศพบอกนี้เอาศพบอกนี้เอาศพบอกนี้เอาเพื่อนด้วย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 
เป็นใบสัตว์ไอ้คุย
เริ่มเปลี่ยนป้ายครู
คุยล่ะ คุยเป็นคุยเป็นคุยอะไร เป็นคุยอะไร เป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไร เป็นคุย
เอ้ยช่วยมังหน่อยไปช่วยมังหน่อยไปช่วยมังหน่อย
คุยสัตว์อย่าคุยอะไร รักเพื่อนเดี๋ยวคุยรักเพื่อนเดี๋ยวคุยรักเพื่อนเดี๋ยวคุย เหี้ยหมาไอ้คุยเหี้ยจนต่อไอ้สัตว์ไปไหนอ่ะไอ้เด็กเหี้ยไอ้คุยไอ้เหี้ย เหี้ยลำคุยไอ้สัตว์เหี้ยลำคุยอะไรมึงไหวปะเนี่ยเอ้ยไหวปะเนี่ยเอ้ย
เยี่ยมพวกคุยอะไรสัตว์ฮะเยี่ยมพวกคุยอะไรสัตว์
อุ้ยเฮียเจมันลื้อจังวะ
เล่นได้เล่นได้เจเจ
อุ้ย
มึงไม่ต้องวิ่งตามเยอะเว้ย มึงไม่ต้องวิ่งไปเยอะดิมึงมึงมึงยืนจุดไว้ดิ
มึงชุบเพื่อนหน่อยเย็บรอเย็บศพหน่อย
ปล่อยมันบ้าไปเถอะที่มันแพ้ไปแล้ว ปล่อยมันไปเลยมันแพ้ไปแล้วเฮ้ย เซตเหยียบศพมึงมาเหยียบศพไว้แล้วที่เหลือไม่ใช่เซตเหยียบศพมึงดันขึ้นไปบ้านเราดิดันขึ้นไปตรงรถเราดันขึ้นไป
ไอ้ครูเอ้
กองเนี้ยมึงเอาไปไกลๆอีกมึงเอาไปไกลๆอีก
อย่าไปมึงมึงอย่าไปมึงอย่าไปมึงอย่าไป
ย้ายไปเรื่อยๆย้ายไปเรื่อย
ไอ้ครูเอ้พูดดิสัตว์พูดไม่ได้ดิ เหี้ย
ๆใต้ตีนตลอดกาลไอ้เหี้ยจะแก้แผนแก้คุย
มันเหลือกี่คนวะแม่งมาวิ่งเล่นกันมั้ยวะ
ไอ้จบยังไงไอ้เหี้ย
เฮงๆรวยๆไฟแรกเฮงๆรวย
ดีใจดิดีใจดิปล่อยไก่แล้วดีใจดิเหี้ย
เคลียร์ยังเคลียร์ยังเคลียร์เคลียร์ยังเคลียร์ยัง
ๆเออมาดิมาดิมาเอาศพมันไปลุมด่ากระทืบหน้ามันไอ้เหี้ย นี่มึงมาหลังบ้านมานี่มึงหลังบ้านเจหลังบ้าน หลังบ้านมานี่หลังบ้านมานี่
โอ้โห ทันไหมเนี่ย
หวยเหี้ยโคตรกากเลยเหี้ยมึงไหวเปล่าไอ้สัตว์โคตรกระจอกเลยเด็กเหี้ยมึงไหวเปล่าไอ้สัตว์เด็กไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ไม่ไหวไม่ไหว
รอรอรอมึงเลือกมึงเลือกที่ชนะพวกกูนะมึงเลือกที่ที่ชนะพวกกูนะไอ้สัตว์ เลือกที่ชนะพวกกู
ไอ้เหี้ยบ็อกซิ่ง
จำได้หรือเปล่าพวกมึงไง จำจำเสียงกูได้ป่ะคุยคุยคุย
คุยอะไรฮะไอ้กระจอก
กระจอกคุยแก๊งแตกเหี้ย
ว้ายด่าเขาไง
เออ่า เอช แอล ชนะครับพี่
หมอหมอ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นออกดู